เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม Steve Ghost Error Error นะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์เทพโชว์เหนือให้ทุกคนได้เห็นกันนะฮะ ในด่าน Tanglewood Drive โหมด Nightmare Quest ก็จะมี Clean Area Tube แล้วก็ค่าสติก่อนเออลิ้นลิ้นฮัลโหลลิ้นลิ้นเอาใหม่ค่าสติเออเมื่อกี้ค่าสติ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 แล้วก็ลิ้นพันนะฮะ อ่าต่ำกว่ายี่สิบห้านะฮะแล้วก็ใช้ motion sensor นะ โอเค วันนี้นะครับผมก็จะมาตบผีให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะฮะแต่ว่า โม้ไปแล้ว <laughs> โอเคฮะ ก็ตามสูตรนะฮะตาม step ของ Steve Ghost Error นะครับที่เขาเล่นกันนะฮะก็จะถือ อี เอ็ม เอฟ นำเข้ามาก่อนนะ เพราะว่าถ้าเจอตัวเนี่ยก็อ่าจะได้ทำการหาหลักฐานเลยนะฮะ เจอตัวยังไงล่ะก็ถือ อี เอ็ม เอฟ ไงเออ อี เอ็ม เอฟ มันก๊อตสุดแล้วนะด่านเล็กเนี่ย ของเล่นไม่ใช่กล่องดนตรีนะฮะไม่เจอกระดูกด้วย ไปฮะ เอ้ยปิดดิวะ อ่ามาเบิลนะฮะธรรมดาฮะ กระจกไม่ใช่หรออืมเสียดายว่ะไพ่ปะเนี่ย เฮ้ยไพ่ว่ะเยสเครสนุกแล้วเกมนี้เอาเรื่อง โอเคฮะ อ่า อุ้ย เฮ้ยเอ็งอยู่ใต้ดินเหรอวัยรุ่นมี freezing ใต้ดินนะทุกคน เฮ้ยใช่ฮะผีอยู่ใต้ดินฮะ อันนี้จริงจังฮะ อยู่ใต้ดินว่ะโอเค แล้วใครมันทัก Messenger มาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่านะฮะ ถ้าเสียงเข้าก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าช่องของเราเนี่ย เน้นความเรียวนะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะแต่โทรศัพท์มันอยู่ใกล้อดีโทรศัพท์ผมมันอยู่บนเตียงนอนอ่ะไม่รู้ว่าเสียงมันจะเข้าไมค์ไหมอ่ะ แต่ถ้าไม่เข้าก็ดีนะฮะเอออุ้ยอ่าเรียบร้อยตกแล้ว แต่ถ้าเข้าก็ถือซะว่าเป็น sound effect ในคลิปนี้แล้วกันนะฮะอุ้ยเจอกระดูกแล้วโอ้โห แอบเนียนแล้วนะเอ็งเออเนียนเลยนะไอเวน นี่ถ่ายเลยฮะ โอเคฮะผีอยู่ใต้ดินใช่ไหม ทีนี้เราก็จะไป เอาอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์มาทำไม่ใช่เอาอุปกรณ์ มาหาหลักฐานนะฮะ ผมจะเอากล้องวิดีโอแล้วก็ Spirit Box Thermometer สามชิ้นนี้มาเลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคไม่ต้องเอาขาตั้งกล้องไปหรอกผมไม่เคยใช้อยู่แล้วเออ ก็คือแบบว่า แค่ถือเพื่อส่อง Ghost Orb แล้วก็โยนกล้องทิ้งนะฮะเมื่อมัน หมดประโยชน์แล้วอ่ะ ใช่ไหมก็หมดประโยชน์แล้วก็ก็ทิ้งไงแม่ง ดูไม่ดีเลยวะแม่ง <laughs> หมดประโยชน์แล้วก็ทิ้ง เฮ้ย เย็ดเคดวงวิญญาณคนแก่ชัวร์นี่ตัวนี้เอ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยทุกคนมี ghost orb ว่ะเย็ดเคเอาว่ะ เอาแล้วฮะจังหวะนี้ คุยดิตอบดิ ไม่รู้ฮะแต่ว่าเหมือนจะ จับประตูนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเอาไฟฉาย ยู วี มาส่องนะรอสักครู่ฮะแป๊บนึงฮะ สักครู่สักครู่ ผมไม่รู้ว่าบานไหนว่ะ อี เอฟ เอฟ แม่งก็อยู่ด้านล่างอีกเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะหยิบเอ่อเราจะหยิบอุปกรณ์เซตต่อไปเข้าไปเตรียมเลยนะฮะ อ่า Ghost Writing มีอะไรอีกอะไฟฉาย ยู วี มี motion เอ้ย motion ตอนไหนก็ได้อยู่แล้ว เออไอหัวนี่ผมไม่ใส่หรอก <laughs> ผมไม่ใส่อยู่แล้วฮะ เพราะผม เพราะผมอะไรเพราะผมขี้เกียจ <laughs> ไม่หรอกผมไม่รู้จะใส่ทำไม ไม่ได้ขี้เกียจหรอกฮะ ทุกทุกคนก็อย่าใส่ใจคำพูดผมเลยผมพูดไปเรื่อยเข้าใจไหม เออสไตล์สตีฟ Ghost Error อ่าโอเค เอาตกเฉยอะไรวะแม่ง เอาตกเฉยอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่ามี Fing นะฮะ แต่เราไม่รู้ว่า Ghost Orb ที่เราเจอเนี่ยมันจริง แท้แค่ไหนนะครับเราต้องพิสูจน์หาความจริง เอ้ยเราต้องพิสูจน์ความจริงดิพิสูจน์หาความจริงอะไรวะแม่งฟังดูแปลกๆนะฮะ <laughs> ฟังดูแบบมันพิลึกพิลึกอะฮะ มันแปลกๆอะฮะเออมันแปลกมากเลยนะฮะ โอเคทุกคนปิดไฟแล้วฮะเตรียมนอนเอ้ยไม่ใช่เตรียมหาผีต่อดีวะ เตรียมนอนอุ้ย อีอะไร อีสอง เฮ้ยโอ้ event event โอเคโอเค โอ้โห ghost event นะฮะตัวนี้ เอ้ยเออใช่ใช่ผมผมจะตัดทำไมวะ อ่ะทีนี้เหลืออะไรนะ อ่ามี อ่า spirit box ใช่ไหมที่ยังไม่ได้เช็ค อ่า โอเคไม่มี freeze เหรอ เนี่ยฮะมันก็ยังอยู่ด้านล่างนะเอากล้องมาดิ เออเผื่อแม่งอีเวนต์อีกนะฮะแต่ไฟฉายเราไม่มีดิไฟฉายอยู่ด้านหน้า เอาละฮะ เฮ้ยนาย friendly หรือเปล่า โอเคไม่ตอบ เฮ้ยนายอยู่ไหนอะ แล้วนายอยู่เท่าไหร่ฮะแม่งไม่ตอบเลยว่ะ เฮ้ยเอ็งเป็นมิตรปะวะเฮ้ย อะไรอะ อี เอ็ม เอฟ ดังครับ เหมือนจะไม่มี Spirit Box นะตัวนี้ เออ มันอาจแต่ โอ้โห ชิบหายแล้วทุกคน ผมลืมปิด Discord โอ้โห ทุกคน เอางี้ทุกคนอย่าไปใส่ใจเลย ช่องนั่นไง ใครแม่งทักมาวะ ทุกคนเอาเป็นว่าอย่าไปใส่ใจเลย เออทุยไม่ใช่ ทุกคนอย่าไปใส่ใจเลย เอาใหม่ ทุกคนอย่าไปใส่ใจเลย เพราะว่าช่องของเราเนี่ยนะ เน้นความ real เน้นความสมจริง อะไรก็เกิดขึ้นได้ เข้าใจไหม อะไรก็เกิดขึ้นได้ในทุกๆคลิป ทุกๆเกมที่เล่นนะ เล่นๆอยู่อาจจะมีเสียง Messenger เด้ง หรืออาจจะมีเสียง Discord เด้ง ก็อย่าไปสนใจ โอเคไหม นี่คือเอกลักษณ์ของช่องเรานะ เราเน้นความ real อะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้อะแม่งเล่นๆอยู่แม่งมีคน on เอ่อ on Dota ทู อ่าเล่น Counter Strike สองเงี้ย เด้งขึ้นมาก็อย่าไปสนใจนะฮะ เพราะว่าเรากำลังล่าผีอยู่โอเคไหมตอนนี้เรากำลังล่าผีอยู่โอเค อืม Keen motion sensor อ่า ผมว่าเอาไฟฉายมาดีกว่าวะแม่งมืดเกินว่ะ ไฟฉายนี่จำเป็นนะฮะจำเป็นอยู่ดีนะจ๊ะ tier หนึ่งด้วยหืมคุยเหยียบเกลือวะ โอเคฮะ เหยียบเกลือ ใช่ มันไม่มี Wraith อยู่แล้ว หายไปเลยฮะ โอเค เออว่ะ ผมว่าแม่ง อุ้ย เอ้ยติดไหม สวย โอเคฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ Phantom นะฮะ ผมว่าแม่ง Ghost Orb จริงว่ะว่าไอตัวเนี้ย ผมว่าน่าจะเป็น Ghost Orb จริงนะ เพราะว่าเราไม่เจอ Spirit Box แล้วก็ Freezing ไม่เจอใช่ไหม ก็น่าจะเป็นของจริงแหละฮะ ก็จะเหลือ Ghost Writing ใช่ไหม แล้วก็ Dot อี ห้า อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปเอา Ghost Writing มาเพิ่มดีกว่ามั้งผมว่า เพราะว่ามันเป็น tier หนึ่งไง มันระยะแค่นั้นน่ะ มันไม่พอหรอก มันต้องใช้สองเล่มเว้ย นั่นแหละฮะ โอเค นี่นี่เดี๋ยวผมร้องเพลงภาษาอังกฤษให้ฟังฮะ On that clear day right around you and you will see who you are on that clear day แล้วก็ร้องอะไรต่อวะ Oh, it is oh you for the glow of your being I'll shine you a star every star you feel hot This was the mountain Sea and shore and you can hear from far and near oh voice you never heard before oh that clear day Oh that clear day you can see forever and ever ever more โอเคฮะ จบไปแล้วฮะสำหรับ หนึ่งบทเพลงครับ มีอะไรบ้างเนี่ย Banshee Hantu Obake ใช่ไหมของเล่นเป็นอะไรวะ ของเล่น เป็นไพ่ใช่ไหมเออเดี๋ยวเราเล่นไพ่ดีกว่าฮะ มี motion ใช่ไหม motion ผมว่าเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าวะ เพราะว่าเราจะเล่นตรงนี้ใช่ไหมมีคีนกับต่ำกว่ายี่สิบห้าไปเตรียมธูปเลย เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นตัวอะไร โอเคฮะธูปก็สองอันพอแล้ว โอเคเราจะเอาเกลือมาเพิ่มก็ได้นะเอ้ยเอากางเขนไปเพิ่มดีกว่าโอเค เผื่อได้รูปเผื่อได้รูปฮะ โอเคมาแล้วฮะ เวฟ เข้ามาแล้ว พร้อมแล้วว่ะพร้อมโดนตอกแล้วฮะ แต่มันกันไม่ได้หรอจริง tier หนึ่งกับสองมันกันไม่ได้ฮะ มันกันนี่ไม่ได้มันกัน Cursed Hunt ไม่ได้ มาผมจะเล่นแล้วมุมไหนก็ได้มุมนี้ก็ได้อ่ะ แล้วแต่เราฮะแต่ผมว่าเล่นตรงในครัวดีกว่า เพราะว่าเราเอา motion วางไปแล้ว อุ้ย สวย ตัวอะไรวะ นี่แน่โอเคเรียบร้อยฮะเมาฮะ ไม่ใช่ฮันตูเหรอ อ่ะเราลองจุกดูฮะว่า มันจะ stack ป่ะ โอ้ย stack ว่ะ Banshee เหรอ Banshee เหรอเฮ้ยมานี่ดิ โมเดลไม่ได้เปลี่ยนเลยนะฮะ เหลือต่ำกว่ายี่สิบห้าใช่ไหมเราก็ต้องเล่นไพ่ต่อว่ะทุกคน ต้องเล่นต่อนะจ๊ะ เนี่ยไม่เปลี่ยนโมเดลเลย มีอะไรบ้าง Banshee ใช่ไหมเออโอเค Hantu ไม่ใช่ฮะ stack มันมา stack ได้ดิเออจะพูดว่า stack ได้ The Moon เอา เป็นงั้นไป Tower เอ้ย โอ้โห แม่งจะเล่นผมแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟตรงนี้ก่อน ผ่าน motion แล้วใช่ไหมเออ ผ่านไปแล้ว The Moon โอ้ The Fool เฉยอืมเจ็ดเคร The Sun เออ The Fool โอเค Devil อ่า The Fool เอา เอามาดี The Moon อ่ะ quest จะได้ผ่านเจ็ดเค โอเค Fortune แดงว่ะก็ได้อยู่ เอ้ยแห่ดิแห่ดิอุ้ยได้อยู่ฮะ อ่า สวย โอเค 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 เหลือ เหลือ เหลือห้ารูปใช่ไหมโอเค ไม่มีปัญหา ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็แค่รอผีไล่อีกรอบ แค่นั้นแหละ จับประตูวันไหนวะ จับบันนี้เหรอ เอ้า อ๋อ โอเค ผมคิดว่าบาร์กไอเวนเอ้ย อ่ะ โอเคได้แล้วฮะ มุมสวยฮะ เออ เราก็ถ่ายให้มันเต็มแค่นั้นแหละ เว้ย ตรงนี้ด้วยฮะ เออ ใช่ เออ เหลือกี่เฟรมนะ ตอนนี้เหลือสี่นะฮะ ก็จริงๆก็อยากจะเก็บเอาไว้ถ่ายกางเขน สวยดิ เอ้ย เดี๋ยวว่ากล้อง อ๋อ อยู่ในมือ โอเค ไหม้แล้วนะฮะ อันล่างฮะ นี่ฮะ ไหม้ไปแล้วหนึ่ง ถ่ายติดเป็น interaction burn crucifix โอเค ทีนี้ก็จะถ่ายได้อีกรูปนะฮะ เอ้ย อีกสองดิ อีกสองก็เต็มพอดีนะฮะ ก็จะเป็นสี่รูป interaction สองรูป แล้วก็ burn crucifix เอ่อสองรูปนะฮะ โอเค เราเจอ fingerprint กับ Ghost Orb นะ ก็น่าจะเป็น Banshee แหละ เพราะว่า เอ่อ มัน มันไม่เปลี่ยนร่างนะฮะ แล้วมันก็ stack ได้นะ speed ปกติด้วย โดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับในเกม เอ่อ ในเกมนี้นะ เราก็แค่ตัดผีออกอะตัดตัวง่ายไปก่อน ก็จะเป็นโอบาเกะกับฮันตู สองตัวนี้มันง่ายอยู่แล้วอะมันง่ายเหมือนปอกกล้วย เอ่อ ปอกกล้วยเข้าปาก เออ จะพูด เออ จะพูดงั้นแหละ เหมือนปอกกล้วยเข้าปาก มันง่ายเหมือนตอนเราสตาร์ทรถออกจากบ้าน เลยอะไรแบบนั้นน่ะ เอออ้าวพี่ครับ เมื่อไหร่พี่จะล่าล่ะครับ รออยู่เนี่ย ผมไม่อยากเล่นไพ่แล้วว่ะแม่ง เดี๋ยวได้เอ่อ Hangman นี่ ว้าวุ่นเลยทีนี้นะฮะ ใจว้าวุ่นเลยแม่ง กูต้องเล่นใหม่ใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เล่นใหม่แล้วก็ว้าวุ่นเลย เอ้าทำไมมันนิ่งยังวะ เอ้ย ตกลงแกเป็นตัวอะไรกันแน่ หุย โอ้โห มาเกิดตรงนี้ฮะ มาแล้วฮะ นี่นะ ก็ยังเป็นเธอคนเดิมนะฮะ เนี่ยฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะปั๊มรูปให้มันเต็มนะ อีกสองรูปไม่ใช่เหรอวะ เออ อีกสองรูปแค่นั้นแหละ ไปแล้วไปแล้วอันแน่อันแน่ เนี่ยพอกดยืนนี่มาเลยนะ นี่สมัดแม่งเลย เขาเรียกว่าจ่ายแฟดฮะ อ่า ถ้าใครเล่น Counter Strike สองก็ จะรู้กันดีฮะ ววิธีการจ่ายแฟด flashbang อะไรแบบนี้ กดที่ขวาไง <laughs> กดที่ขวา กดที่ขวาโยนระยะใกล้ไงอะไรแบบนี้ ผมปั๊มอีกสองรูปแล้วไปแล้วเจอกัน อันนี้ปั๊มมายังวะเนี่ย เดี๋ยวนะ มันก็มีรอยอยู่ไปทั่วเลยฮะ เออ มัน อุ้ย โทษฮะ ฮึบ โอเค อีกสองรูปนะฮะ กางเขนไม่ ไม่ได้แล้วฮะ เพราะว่าผีย้ายห้องไปแล้วก็ ไม่ต้องไปฝืนครับ ไม่จำเป็นต้องฝืนเลย โอเคฮะ ตัวนี้ก็เป็นเบนชีฮะ ออกเลยฮะ ไปแล้วเจอกัน ไปแล้ว quest ผ่านหมดนะฮะ รูปถ่ายเต็มนะฮะ โอเค Banshee ไป let's go เออ ใช่ ใช่ผมลืม ผมลืมอะไรบางอย่างไปเว้ยทุกคน ตอนที่ผม อ่า ได้หลักฐานครบแล้วอะผมเพิ่งนึกได้ว่าผมกำลังเล่นโหมด Nightmare เว้ย ผมแม่งชินกับ professional อยู่อะ <laughs> อารมณ์มันค้างอยู่อะเออ ผมก็ว่า เอ๊ะ ผมต้องหาหลักฐานอีกหลักฐานหนึ่งป่ะวะ แต่ตัวเองอ่ะกำลังเล่นโหมด Nightmare อยู่แม่ง โอเคฮะ ตัวนี้เป็น Banshee สวย เอ้ย อุ้ยปลดล็อกแท่ง ยู วี แล้วนะฮะ รูปถ่ายเจ็ดสิบห้าดอลเวลาที่ทำได้ก็จะเป็น สิบหก นาที สามสิบ วินาทีนะจ๊ะ โอเค ผมกำลังอารมณ์ค้างกับ professional ไง เออ นะฮะ ก็ต้องค่อยๆปรับตัวไปนะฮะ โอเค อ่า ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ เกมแรก ในการกลับมาเล่นโหมด Nightmare ก็ถือว่า perfect game โอเย โอเย นะฮะ โอเย โอเย โอโอเย โอเย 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 ไม่ใช่แล้ว อันนั้นมันแฟนฉันนะฮะ อุ้ย หนังเก่าซะด้วย ผมยังไม่เกิดแล้วมั้งหนังเรื่องนี้เออ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะฮะ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ แล้วก็กระทืบ subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ลาไปก่อนนะฮะ โอเค ต้องใช้คำนี้ดิ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ bye bye เจอกัน จุบุ จุบุ คิคุอาโนเนะ